เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
One second. We got this.
อ้าวเพลงหรือว่าไลฟ์ดับนะ ใช่ไลฟ์ดับนะลูก
Enemy shield broken.
โอ้มันไอเกาะทันละอันติทัน เอาแล้วหนูเปิดนี่ทำไมบาย เซ็ง
Second
ไม่จะเปิดใส่มัน
I've been down.
เธอ จะเปิดใส่เขาเราโดนเองอะ Open to my
Open supply bin over here.
ใช่ใช่ สวัสดีครับสวัสดีนะ
Shield battery here.
ชิบะตลีเฮีย ตัดแล้วเหรอ
น่าจะต้องขึ้นไลฟ์ใหม่
ไม่ โดนแกง
มันหลุดอ่ะ
โอเคค่ะ
<sighs> I'm hurt. Using a Phoenix kit.
ชีวิต แต่หนูตั้งมันไว้ยี่สิบสี่วิยี่สิบห้าวิ มันชุบเปล่า อ๋อเรา
แค่เราเพื่อนเรา
<laughs> มันชุบ <laughs> มันคือเพื่อนของเรา
มันคือตี้เรา
<laughs>
Optics here. Mid-range.
โอ้ดิรับอยู่นี่นี่เองนะ เอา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  เอา
อ้าว
เอา
เพิ่งเกิดมาเมื่อกี้เอง ไปซะแล้ว
Frag out.
มีมันเซฟตั้มอ่ะ
Getting shot at.
แม็กกี้จะดาวแล้วแม็กกี้จะดาวแล้วแม็กกี้จะดาวแล้วอยู่ตรงนี้แม็กกี้จะดาวแล้ว ไม่ เอ้ยเฮ้เสียดายมันช่วยหมอมาช่วยเมื่อกี้จริงๆแม็กกี้ดาวแล้วอ่ะ นิดเดียว หมอมันมี hammer point อะ เสียดายอ่ะ
No เหลือหนึ่ง
จะได้อ่ะ จะได้มากเลยโดนสองหนึ่ง อ่าหนูต้องขึ้นใหม่ทีนะ